นี่นายวันนี้เราได้ยินข่าวมาว่ามีเด็กใหม่เข้ามาด้วย เออใช่ ฉันได้ยินข่าวนั้น นั่นไงเด็กใหม่น่ะ ไปรู้จักกัน สวัสดีเราชื่อแอบบี้ แล้วเธอล่ะ ฉันชื่อรูบี้น่ะ สวัสดี ฉันชื่อแคร์ ยินดีที่ได้รู้จักนะ สวัสดีเราชื่อรูบี้ แล้วเธอล่ะ ฉันชื่อแคทบอย สวัสดีเราชื่อแคร์ สวัสดีเรานะชื่อแอบบี้มาเป็นเพื่อนที่รู้จักกันเถอะ ฉันไปเรียนก่อนนะ นี่วันนี้เรามีเด็กใหม่เข้ามาด้วย สวัสดีค่ะ หนูชื่อรูบี้ค่ะ ไปนั่งไป และคนต่อไปที่จะมาก็คือแคทบอยนะ สวัสดีครับ ผมชื่อแคทบอยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องติ้งตังติ้งตังขอให้นักเรียนทุกคนไปกินข้าวนะคะ วันนี้สนุกมากเลยเนาะ ใช่ใช่วันนี้สนุกมากเลย นี่นายนายไม่เป็นครูแล้วเหรอ มาขายข้าวแกงอยู่แบบเนี้ย ก็ผมได้รับคำสั่งมาจากผอ.ว่าต้องมาขายข้าวแกงเพราะว่าพ่อค้าลาออกนะครับ